สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ข่อยสิพาทุกเจ้ามาตำบักหุ่งกินเด้อจ้ะพี่น้องจ้ามาพบพ้อกับไอกินมั่วพาทัวร์เด้อจ้ะเด้อมื้อนี้สิบ่มีหยังเลยจ้ะ สิพามาตำบักหุ่งกินแซ่บๆจ้ะมื้อนี้มาตำบักหุ่งกินอยู่ข้างนอก มาว่าตำจังใดแซ่บบ่ นี่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า บักพริกค่ะโยนลงใส่เลยจ้ะ อันมาเฮ็ดอยู่อัน ร้านเอื้อยเพิ่นอยู่ข้างล่าง ตำจ้ะนวล นวลจ้ะนวลเดี๋ยวหาข้าวพี่ปีโยก่อนจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง มาตำพ่อมาบอกพริก เอาไหมคะหาผักพีปีโยให้หน่อย ผักพีปีโย โคเลออกก่อน ใส่ผงนัวจ้ะใส่หลายแสบหลายเด้อพี่น้องนี่จ้ะ แซ่บ มะเขือเทศลงไปจ้ะพี่น้องจ้ะ หิวข้าวมันสิมาตำหุ่งกินจ้ะพี่น้อง เอาใส่บักนาวลงไป มาลงโคงเคงก็ได้กินคือเก่าจ้ะพี่น้องแซ่บคือเก่าแซ่บเสย น้ำมะขามลงหน่อยนึง หยอดลงไป ตัดน้ำตาลนิดนึงจ้ะ ปูจ้ะปูดองมาจ้ะเนาะใส่ทั้งตัวเลยโอ๊ย โอ๊ยพี่น้องกระเด็นใส่ข่อย หน้าผาซิก็ที่ก่อน ดึงให้หน่อย โอ๊ยขาดไม่ได้นะจ๊ะขาดไม่ได้เด้อพี่น้องปลาแดกค่ะปลาแดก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  ปลาแดกจ้ะต้มเองจวกลงไปค่ะพี่น้องจ้ะ จวกลงจ้ะ ปลาแดกหอมหอมปลาแดกยายยมแซ่บเวอร์ ยัวลงไปพี่น้อง อื้อจะแซ่บเลย
ตามติ่งก็บอกกันนี้ล่ะ
แม่ค้าบอกให้ตำเด้งนะ อิ๊วหลาย พี่น้อง มา แซ่บแล้วป้าคือแซ่บแท้ บักฮุงจ้ะบักฮุงจ้ะ โหยลงไปเลยจ้ะโหยลงไป ตำ ยอกลงไปเลย ป๊าด โอเกม มือกล้องถ่ายให้แต่มือกล้อง อันซิมจ้ะ มาซิมพี่น้องมาสิได้บ่ แซ่บเสยผ่านค่ะ บอกเลยนะคะว่ามืออาชีพจ้ะ ผ่านค่ะผ่านผ่านผ่าน ผ่านจ้ะ อันตำหูแกงเห็ดจ้ะพี่น้อง ป้าน้องเกมเป็นตาแซ่บบ่
น้ำลายไหลจ้าน้ำลายไหล
น้ำลายแตก
แซ่บเสยแซ่บเสย
มาลงโคงเคงจ้ะพี่น้องจ๋าได้แซ่บเสย อัน เอา8 นาทีก็พอจ้ะ เอาจัก8 นาทีพี่น้องจ๋า อันมื้อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปกินแล้วจ้ะมาถ่ายคลิปตำบักหุ่งให้เบิ่งแซ่บเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ตาแซ่บเนาะ
หุ่นน่ะ
อื้อตาแซ่บ เงิดไหล แกงเห็ดน้ำจ้ะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้กินเด้อจ้ะบ่ได้ถ่ายตอนกินเด้อจ้ะพี่น้องอันนี้ถ่ายตอนเฮ็ดตำบักหุ่งซื่อๆจ้ะ
ของแกงเห็ดบ่ได้ทายให้เบิ่ง
ตำบักหุ่งแกงเห็ดจ้ะพี่น้อง มากิน แซ่บ แซ่บแต่แซ่บเนาะ จะแซ่บแต่แซ่บพี่น้องจ้า ข้าวเหนียวกัน เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียว2 ถุงจ้ะ พี่น้อง หาถ้วยก่อน จานก่อน โอ้ยมาสิบ่ทายให้กินพี่น้อง ทายให้เบิ่งก็จะคำสองคำ อันย่านมันเวลาหลาย ได้อยู่เป็นมาน้องเกม
ได้อยู่ พี่อ้ายคือบ่ถ่ายรูปคู่เป็นหน้าปกจั่งสิงามตั่ว
แม่นบ่
อืม
เดี๋ยวจะฝึก
กินก่อนแล้วก็
จ้ะ แบบ ไม่ยอม ข่อยตำมือเทื่อเดียวแซ่บบ่ต้องปรุงเลย
น้ำปลาแดกเฮาแซ่บ
แซ่บบ่ แกงเห็ดจ้ะพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บเสยเนาะ
อย่าเอาแม่ไรเด้อลูกแม่อยากอายร้านแม่ยายยมแซ่บเวอร์ ฝีมือน้องพี่ไอเฮ็ดเอง
แซ่บเบิ่งแน่
อยากแซ่บมาเฮ็ดเอง
ไปพ่อเนาะ
โคตรพ่อบักม่วงบักแตง แซ่บเสย มาเด้อค่ะพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้า
อันน้ำปลาแดกเพิ่นต้มเองแม่จ้ะ เพิ่นต้มมือต่อมือมันก็เลยแบบว่า หอมมันหอม หอมน้ำปลาแดกหอมนัว
แซ่บ
สูตรน้ำแกงเห็ดพี่น้อง แซ่บคัก ตำบักหุ่งเผ็ดๆ อันแกงเห็ดฮ้อนๆ เข้ากันคัก พี่น้องจ๋า แซ่บคือเก่า เนาะ
มา
แซ่บเลย
มาเด้อจ้า แซ่บ มากินเป็นหมู่พี่ไอ
อัน
ต้นหอม
นี่ค่ะ สามัคคี สามัคคีพี่น้อง
แซ่บ
สามัคคี
แม่ค้าบ่ได้ตำให้จักเทื่อเด้อค่ะ พี่ไอมายามใดพี่ไอก็เฮ็ดเองค่ะ รับประกันว่าแม่ค้าบ่ได้เฮ็ดให้ค่ะ แกงเห็ด ตำบักหุ่ง อีหยังสิ อยากกินอยากแซ่บทำเอง
สามัคคีค่ะ นั่นอยากขาย อยากขาย อยากขายพุ่นนะ
คิดราคาลืมค่ะ
มาน้องเกม 8 นาทีแล้วไปอัน
เราไปถอดไข่ให้มันก่อน
ไปหาเห็ดกับข้าวให้ลูก
เอามาถ่ายมันก่อน
ครับ เห็ดหูหนู ตอนแรกว่าจะบ่ถ่าย ถ่ายตอนกิน ครับ หนูเกม แซ่บครับ เอาสิได้ลาแล้วพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิกินต่อ อันยันวิดีโอมันโหลดยากเนาะ คลิปนี้ก็สิลาไปแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิมากินต่อเด้อจ้ะเด้อ อันฝากไว้ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ไอกินมั่วพาทัวร์แหน่เด้อจ้ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เด้อจ้ะพี่น้อง กดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้ง สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ลาไปแล้วจ้ะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ